ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ พามาเก็บ ยอดกระทกรกค่ะ เนี่ยยอดกระทกรก นี่ยายเก็บไว้ ได้ประมาณนี้ละ ยอดกระทกรก นานๆกินเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก ลวกกะทิใส่กะทิไปด้วย อร่อย นะคะนี่มีเยอะแยะแยะเลย บางทีเขาก็เรียกว่าตำลึงทองนะเนี่ย คนที่บ้านบอกว่าเขาเรียกกันตำลึงทอง เป็นฉายา ฉายาเรียกกันมากกว่า นะ เก็บกันไป นี่ เดี๋ยวก็ไปเด็ดหนวดเด็ดอะไรแล้วก็ เป็นใบๆแล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริก เพิ่มพลังให้ตอนเช้า ไฟเบอร์ผักใบเขียวอร่อยค่ะ มาเก็บกันนะคะนี่เก็บกันเลย